ยูฟ่าหน่อยครับระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ
ผมว่าก็เป็นเกมที่น่าดูมากนะครับ ถ้าผมตื่นทันผมก็จะมาดูครับ ผมว่าผมชอบที่อ่าสเปอร์มากเลยครับ เพราะว่าสเปอร์เป็นทีมที่มีตำนานครับผม อาจจะยังไม่ได้แชมป์แต่ผมอยากให้เขาได้แชมป์ครับ
อืมฟันธงเลยครับฟันธงเลยครับใครได้แชมป์
ก็อาจจะถ้า ลิเวอร์พูลอยากได้แชมป์ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะสเปอร์ก็มี สิบเอ็ด คนเหมือนกันครับ
อ่า
ครับ ถ้าถ้าลิเวอร์พูลมี สิบสอง สิบสาม คนก็อาจจะชนะสบายครับครับ
ครับผม
เขาให้พูดสาระ
ลิเวอร์พูลกับสเปอร์หน่อยครับที่จะชิงกันวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ
ก็เป็นเกมที่สนุกครับอีกเกมหนึ่งเพราะว่า ทีมจากอังกฤษมาเจอกันอะไรเงี้ย แต่ ลิเวอร์ก็เป็นมีฤดูกาลที่ดีในปีนี้นะครับ แล้วก็สเปอร์ก็เป็นทีมที่ดีอีกทีมผมว่าก็สนุกครับ แต่ก็ คิดว่า เอ่อ ลิเวอร์อาจจะเหนือกว่าในใน เอ่อผลงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสเปอร์ผมก็ว่าสู้เต็มที่
สุดท้ายฟันธงเลยครับ อยากให้ฟันธงเลยครับ
ก็ เชียร์สเปอร์แล้วกันครับก็อยากให้สเปอร์ได้แชมป์
ครับ
เอ่อ ยู ซี แอล ปีนี้ครับ
ครับผม ครับพี่ตองศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่หนึ่งมิถุนายนครับระหว่างสเปอร์ลิเวอร์พูลวันนี้มุมมองพี่ตองมองไงบ้างครับ
ก็ผมว่า ก็สูสีกันทั้งสองทีมก็เหมือนกับรู้กันดีอยู่แล้วเพราะว่าต่างต่างฝ่ายต่างก็เล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง อ่าก็น่าจะเป็นเกมที่มันอีกเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็คือทางลิเวอร์พูลก็เพิ่งเพิ่งอ่าไม่ได้แชมป์ลีกมา ผมว่าเขาก็ต้องมุ่งหวังแหละ เพราะว่าเข้าชิงหลายปีแล้ว แต่ว่าคือปีนี้เขาก็ต้องต้องเอาให้ได้แหละ
ครับผมอยากให้พี่ตองฟันธงหน่อยครับ
ฟันธงอะฮะ
ครับผม
<laughs> ก็อ่า ส่วนตัวแล้วเป็นอ่าเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมก็
ครับ
อ่า ผมว่าลิเวอร์พูลให้ลิเวอร์พูลชนะสามหนึ่ง
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับมองในบอลยุโรปวันที่หนึ่งมิถุนายนครับรอบชิงชนะเลิศครับระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์ครับ
Uh, what do you think about the final game in UEFA Champions League uh, between the Tottenham Hotspur and Liverpool?
Yeah, I'm. It's amazing, amazing new final because two teams uh, new because every time come the another clubs, Real Madrid, Barcelona. Now, I I like too much the coach. I like the style, the both coach. I like more Liverpool. I, I think it's more semi I play. Uh, what I think about football. The, but I hope it's a big game. I will <laughs> support to Liverpool. This is uh, this is my choice. But the, the Tottenham have a good team, and now in the final is fifty fifty because the motivation is too high now, and the tactics both teams have Good strategy, good, good players to solve the game.
ครับผมก็เกี่ยวกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะก็ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่แบบน่าทึ่งมากเพราะว่าปกติอะในรอบชิงมันจะเป็นทีมแบบบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดหน้าซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยถือว่าเป็น นัดชิงในรูปแบบใหม่ ก็สำหรับตัวเขาก็เขาก็ชอบลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะในในเรื่องของสไตล์การเล่นในการทำทีมของเขาหลายๆครั้งเขาก็พยายามอยากที่จะทำทีมแบบลิเวอร์พูลนะฮะแต่ว่าในการเจอท็อตเอ่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ครั้งนี้มันก็เป็นเกมยากเกมยากของลิเวอร์พูลแล้วก็เอ่อมันก็ออกได้ทั้งสองหน้าคือมันห้าสิบห้าสิบอะครับเพราะว่าแรงจูงใจในแมตช์เนี้ยมันสูงมากระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็เขาก็แต่สำหรับตัวเขาเขาชอบลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์คือเกมเนี้ยเป็นเกมที่มีคุณภาพแน่นอนเพราะทั้งคู่ต่างมีคุณภาพทั้งการเล่นมีผู้เล่นที่ดีหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
โอเคครับ อยากให้ โจสินนั้นพูดถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
Okay, let's talk about this UEFA Champions League game. Just a little bit.
Okay, uh, big game, two England team. I uh, support and I'm fan of Liverpool because I work with my big friend Robbie Fowler eight years ago in Muangthong, and I hope and believe that uh, uh, Liverpool will win this Champions League.
ครับผมก็โดยส่วนตัวนะฮะมิลอสเองก็เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเคยทำงานร่วมกับร็อบบี้ฟาวเลอร์เมื่อตอนอยู่เมืองทองนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ก็ขอ ฟันธงนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ครับ
สกอร์เท่าไหร่ครับ
Score.
Oof, difficult, difficult question. Mane. Mane. Um,
Mane. Score.
Okay, okay, let be Salah. Okay. I think about my best. Okay. Let be Salah. Salah.
What what the score will be?
One zero.
หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์
Yeah, yeah, this, trust me.
ครับผม
Uh, never uh, final is so much goals.
เพราะว่าในรอบรอบชิงเนี่ยส่วนใหญ่ประตูจะมักจะไม่ค่อยเยอะ
อ่าใช่ โอเคครับนะครับพูดถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่หนึ่งมิถุนายนครับระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์หน่อยครับมองยังไงครับมุมมอง
จริงๆต้องบอกว่า ดีใจนะที่ ที่สโมสรอังกฤษเนี่ยเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็บอลบอลถ้วยยูฟ่าธรรมดาในทั้งสี่ทีมเลยนะครับก็จริงๆเนี่ยรักทุกทีมเลยเชียร์ทุกทีมที่บอลอังกฤษที่เข้าไปชิงแม้กระทั่ง สเปอร์หรือลิเวอร์พูลใครก็ได้เราดีใจทั้งคู่แหละเพราะว่าเป็นสโมสร สโมสรในอังกฤษนะครับแต่ถ้าถ้าให้เทใจนะผมชอบระบบลิเวอร์พูลที่ผมบอกแล้วว่าเออระบบของลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็เป็นระบบหนึ่งที่เราชัยนาทเนี่ยนำมาเป็นแบบอย่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถึงจะถึงจะเป็นแฟนแมนยูนะครับก็แอบเชียร์ใจให้ลิเวอร์พูลครับ
ครับอย่างนี้ก็ฟันธงเลยใช่ไหมครับว่าลิเวอร์พูล
เอ่อครับนิดนึงนิดนึงนะครับต่อนิดนึงนะครับ
ครับผม
ผมก็อยากให้ หงส์นะครับประสบความสำเร็จนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวผมเองก็เดอะคอปนะครับแฟนหงส์หงแดงนะครับ แล้วถือว่าปีปีนี้เขาก็ทำได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในลีกด้วยนะครับ ก็ก็ยังต้องเชียร์แล้วก็อยากอยากให้ ชนะถึงจะเป็น อยู่ใน ประเทศเดียวกันนะครับ แต่เราเป็นแฟนหงส์นะก็ก็อยากอยากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมหงส์ให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้ ชนะเลิศเพราะว่าการที่เขาได้เล่นผ่านในรอบรองมาได้เนี่ยก็ถือว่าด้วยหัวจิตหัวใจแล้วก็มันมันได้มันได้ใจ แฟนแฟนคลับอย่างอย่างเรานะฮะ
ฟันธงเลยครับอาจารย์
ก็ผมก็ยังต้องเชียร์หงแดงอยู่ดีครับเพราะว่าผมก็บอกว่าผมเป็นแฟนหงส์
ครับผม
ครับ
นะครับ
สกอร์อันนี้ มันเดี๋ยวมันจะเป็นการชี้นำผมคิดว่าเอ่อแต่ผมก็คิดว่าหงส์น่าน่าจะเป็นฝ่ายทำชัยครับ
ครับผม
ก็ถือว่ามองว่า เข้าชิงแล้วก็ เป็นทีม เป็นเป็นทีมในลีกเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมมองว่าก็ ก็ค่อนข้างจะน่าจะเป็นเกมสนุกนะครับกับสเปอร์ซึ่งลิเวอร์พูลเองก็ มีเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วนะครับศักยภาพส่วนส่วนสเปอร์เองก็นักเตะก็มีคุณภาพผมเชื่อว่า เขาเขาเขาเองก็เจอกันในลีกอยู่แล้วฉะนั้นผมมองว่า ก็ ก็ก็ก็คงเป็นเกมสนุกนะครับ
ครับผมอยากให้โค้ชวางฟันธงหน่อยครับพรุ่งนี้
ก็ถ้าถ้าถ้าตอนนี้ผมคิดว่า โดยฟอร์มการเล่นนะครับผมผมคิดว่า น่าจะเป็นน่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ที่ที่เขาค่อนข้างจะเหนือกว่า